ขันรูู้บยิมไรมึงเนี่กินให้กินว่าเราลจะกินไหมกินไรเนาะมึงพวอนางลาเราเฝ้ากินพร้อมแล้ ก็ไปถำจมาเขนเนาะว่าคือไถำเาเป็นน้ลาเป็นน้ำ่าจิ้นชาวดินก็แล้วชาวเนาะจะเห็นอย่างหูจีนะชาวดิงงนครับอร อันนี้ก็เจ็บตัวน,นี้มาเต็มเมืองเฟืองตัวเรื่องที่เราแมนซือ้อเอาไอ้โอมาหอ์ <c oughs>